สวัสดีครับ ท็อปอิสราเอล แรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้ผมจะพามาชมอีกหนึ่งเครื่องมือที่ใช้ในสวนอะโวคาโดที่ผมทำงานอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวปั่นหญ้านะครับ ไว้ใช้สำหรับปั่นต้นหญ้าที่มันหนาๆเป็นพุ่มหนาๆนะครับ ในร่องสวนอะโวคาโด ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวปั่นที่ ใช้ระบบไฮดรอลิกต่อจากรถไถนะครับ นี่ครับก็จะต่อพ่วงจากรถไถ แล้วก็จะมีฟันนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวหมุน ใช้สำหรับในการปั่นหญ้านะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ใหญ่กว่านี้ เอาไว้ใช้สำหรับปั่นกิ่งไม้ใหญ่ๆนะครับ หรือว่าปั่นกิ่งอะโวคาโดที่เราตัดแล้ว แต่ตัวนี้ใช้สำหรับ ปั่นหญ้าครับ เดี๋ยวผมจะให้พวกเราชมการทำงานนะครับ เหมือนที่ได้ดูไปตอนเริ่มคลิปนะครับ ทีนี้ก็ตัวนี้จะสามารถขยับออกได้นะครับ คือพูดง่ายๆคือสามารถปรับระดับได้ให้มันเอียงซ้ายเอียงขวา หรือว่าให้นะครับนี่ครับการทำงาน อันนี้ก็จะปรับให้ขึ้นนะครับ ตามเขาเรียกว่า ตามลักษณะของร่องอะโวคาโดนะครับ มีทั้งร่องเอียงแล้วก็ ในแนวระนาบนะครับ อันนี้ก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะยื่นออกไปให้มันเอียงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปดูการทำงานนะครับ ถึงจะเห็นภาพชัดเจน นะครับ อันนี้ก็จะหมุนต่อได้ครับ ก็จะมีตัวคันโยกในการบังคับนะครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ด้านหลัง คือพูดง่ายๆคือรถทำงานไปด้วย แล้วก็คนขับหรือว่าผมเนี่ยขับก็จะใช้ในการปรับตัวนี้นะครับ ให้มันตัดตามแนว เราอยากได้สูงได้ต่ำก็สามารถทำได้เลยครับ นี่ครับ ถ้าเกิดสมมติว่ามันจะโดนต้นอะโวคาโด เราก็จะดึงเข้ามานะครับ ให้อยู่ในร่อง ต้องดูการทำงานครับ ถึงจะเห็นภาพชัดเจน นี่ครับ ก็จะหมุน ได้นะครับ ปรับระดับได้ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อยู่ในร่องสวนลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็นต้นหญ้าที่มันสูงแล้วก็รกนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเราไม่ได้มากำจัด ตรงนี้เป็นเวลานาน ปล่อยไว้ทิ้งไว้นานครับ ทีเนี้ยเราก็จะมาตัดนะครับ ตัดเพื่อที่จะ เอาหญ้าออก ไม่ให้มันมาแย่งสารอาหารของ ต้นอะโวคาโดครับ อาจจะดูเล็กรกๆนิดนึงครับ บางร่องเนี่ยคือแบบว่า สูงมากนะครับ เกือบ2เมตรได้นะครับ ต้นหญ้า นี่ครับ เราก็จะเห็น สังเกตว่าอันนี้ก็จะเป็นรอยตัดนะครับ รอยตัดก็ใช้รถไถ อันนี้ไม่ได้อยู่ติดดินนะครับ อันนี้เราจะยกขึ้นมานิดนึง เพื่อที่จะให้ตัวปั่นมันปั่นไปได้นะครับ ยกขึ้นมานิดนึงครับ อันนี้ก็ร่องฝั่งซ้ายก็จะตัดไปแล้วนะครับ เราจะตัดซ้ายแล้วก็ขวานะครับ เพื่อที่จะ ให้มันสมดุลกัน ตัดซ้ายขวาครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเห็น ด้านหลังมันจะสวยงามมากเลยครับ ในการตัดทั้งสองฝั่ง ก็อีกหนึ่งวิธีในการจำกัด ศัตรูพืชครับ ใน สวนอะโวคาโดที่ประเทศอิสราเอล นี่ครับ ด้านหลังก็จะเรียบเนียนเลยครับ ตัดเราจะไม่ให้โดนกิ่งอะโวคาโดเล็กๆนะครับ เราจะยื่นเข้าไปใต้ต้นอะโวคาโดก็จริงอยู่แต่ว่าจะไม่ให้โดนกิ่งเล็กๆครับ เดี๋ยวผมจะให้พวกเราชมการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าใครสงสัย ตรงไหนหรืออยากให้ผมรีวิวตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ